ปรุงไปเลยนี่ปรุงนัวนี่ค่ะ เอาลาบไปเลยเนี่ย
โอ้ลาปลาที่เราลวกเมื่อกี้นี่
แม่น
มันจะเป็นรสแบบ อัน เปรี้ยวๆเนาะ เป็นส้มๆแต่กับ
แต่บ่มีคาวเลย เพราะว่า
แม่น
เครื่องเฮาครบ เครื่องหอมครบ
มันแซ่บเลยถ้าเขาย้ำเข้าไปมันจะหอมข่าอ่อน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนFC ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะเราซึ่งอยู่ที่โคกหนองนานะคะ แล้วก็ยังอยู่ที่ครัวโคกหนองนากับคุณธนันนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันวันนั้นมื้อนี้จะพาเอ็ดเมนูอย่างนะคะได้ค่ะว่าน่าจะเป็นเมนูปลานะคะที่ FC เคยขอมาว่าอยากให้ ลาบปลาบ่หรือต้มปลานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นปลาอะไรค่ะวันนี้ไปดูกันเลย
ก่อนเป็นตัวมันบ่ ก็มาเป็นชิ้นตัวนี้ เราก็จะแล่เป็นชิ้นนะคะ
น้ำลังจอยนะ
โอ้เอ็ดเป็นตอนแบบนี้เนาะตอนนั้นหรือต้องเลยสับอยู่
บ่ได้ซับบ่ได้ซับ
ตอนแบบนี้เลย นี่คือนานๆจะเตรียมเอ็ดลาบปลานะคะทุกคน
เสร็จแล้วนี่ ต้มปลา
ต้มปลาแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ทำลาบเหรอหรือว่าทำลาบหรือทำอะไรนะ
ทำลาบปลาลาบปลานิล
ลาบปลา
มีโค้งปลานิล
เบิ่งเอารถมีดเนาะ พี่จอยว่าติ
เอ
FC คือจิ
อผู้
เบิ่งมีดตะกอนได้ติ
อย่านะคะ อย่านะคะ อย่าให้ศูนย์ผู้เด้
ซ้ำสเตนเลสเขาวางอยู่ปะ
ฮ้อนแฮงเหงื่อย้อยเหงื่อหยัง
ร้อนจริง
มึงจากมีดโลดเด้อ อย่าวนนะคะ <laughs> อย่าวนเด้ออย่าให้ศูนย์
<laughs> อย่าวนได้ติ ต้องดูมาแล้ว
ปลาเขาก็สิลวกเอา
ถ้าไม่อยากให้เนื้อเละเราก็ต้องลวกแบบนี้ก่อนนะ
เราเละก็ได้แต่เราต้องเอาแบบนี้
อ๋อ
ถ้าจะไม่ได้ตักไอ้พวก ใบมะกรูดออก
อ๋อ ปลามันสุกง่ายเนาะ
สุกง่าย ลวกมาสุกทีเดียวเลยนะไม่ต้องลวกหลายเทื่อ
เอาสุกเลยบ่สุกคักๆเลยบ่
สุกเลยแล้ว สุกเลยแล้ว ลาบอะเนาะ นี่เขาลวก เรียบร้อยแล้วปลานะ
อันนี้คือทำอะไรคะตัวนี้
น้ำมันทำกันถ้าจะไม่ใส่พริกข้าวคั่วแล้วก็มะนาว ปรุงไปเลยนี่ปรุงนัวนี่ค่ะ เอาลาบไปเลยเนี่ย
โหลาปลาที่เราลวกเมื่อกี้นี่
แห้ง
โอ้ลาบแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่อะไรคะทีนี้
เอาคุกๆแล้วเราก็ใส่
<laughs> มีเครื่องหอม
จอยค่ะเคี่ยวลง
อันนี้คืออะไรนะพี่จอย
ข่าอ่อน
ค่ะ
เออ
ไปอีกป่ะ
มันแห้ง
เอาตรงท้ายท้ายก็
น่าจะพอดี
อันนั้นคือน้ำเมื่อกี้มีน้ำเปล่าผสมในบ่อนนั้นนะ
น้ำซุปไงเอาน้ำนี่
อ๋อเอาน้ำซุป
เอาน้ำนี่ไปปรุงใส่พริก ใส่มะนาวข้าวคั่วผงนัว ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราจะมาเทเนื้อปลาที่เฮานี่ไว้นี่
เนื้อปลาสุกเนาะ
ลาบปลานิล
เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะ
ชิมก่อน
เป็นอะไร
น่าจะพอละ
แล้วเอาพี่จอย ชิมพี่จอยชิมหน่อยนะคะ
มีใส่ข้าวคั่วตรงไหน
อืม
พอละ
สุดยอด
ข้าวคั่ว
แก้วคนอะ
นี่ค่ะทุกคนลาบปลานิลของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฝีมือคุณอนันต์ก็คือสูตรนี้นันนุ่นหาแต่ได้เคยเห็นแล้วก็น่าจะเธอแรกที่เคยกิน เพราะว่าส่วนมากจะกินที่มันเป็นเร็วๆอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรพี่จอย
แล้วก็ลาบปลาคือกัน แต่ว่าฟัก
อ๋ออันนี้ฟักอันนี้แต่อันนี้
ฟักให้เนื้อมันละเอียด
แต่อันนี้เราซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะอย่างที่เห็นมาต้นคลิปที่ผ่านมานะคะ
แม่
ทุกคน ก็วันนี้ก็เราจะมาซิมนะคะ ปั่น FC ได้เบิ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาซิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอจกเขาก่อนในซิมแล้วจำข้าวเหนียวได้เนาะเดี๋ยว คุยเอา คำน้อยคำหลายกะแล้วแต่ มือแล้วแต่จำเอา
มือน้อยๆมือน้อยมือใหญ่สาวได้สาวเอา
<laughs> กิน ขอตักซิม
สุดยอด แซ่บ กินกับผัก เข้ากัน
แมนดูต้องกินกับผักเนาะพวกลาบพวกหยัง
มาเด้อจ้า FC ลืมเอิ้น
<laughs> แซ่บขนาด อร่อย สุดยอดฝีมือคุณอนันต์เดี๋ยวต้องเรียนรู้ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเป็นน้องนุ่นกับพี่จอย <laughs> โชว์ฝีมือบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องเรียนรู้กับนันๆมาแล้ว เดี๋ยวจัดนะคะ ตัวแซ่บ หอมเครื่องหอมอย่างก็คือ กินเข้าไปก็คือเต็มปากเต็มคำหมดเลยเนาะพี่จอย
แซ่บ
มันจะเป็นรสแบบ อัน เปรี้ยวๆเนาะ เป็นส้มๆแต่กับ
แต่บ่มีคาวเลย เพราะว่า
แมน
เครื่องเราครบ เครื่องหอมครบ
พอดีเลย สุดยอด FC คือจะอยากนำเห่าแล้วเนาะเพราะว่าบางคนก็จะ มากินแบบนี้หรือบางคนก็มากินอีกแบบที่ ซับๆแบบนั้นเนาะพี่จอยเนาะพี่จอยนี่มักแบบเลย
แต่ว่ามันก็ละเอียดเหมือนกันเดะล่ะ ถึงเราบ่ได้ฟักก็เนื้อมันสุกแล้วพอเราเอามาคลุกเครื่องมันก็ เละคือกัน
มันก็เป็นคือจังหมุนเนาะ
แม่น
พร้อมกับสุกง่ายเฮาลวกแล้วนั่นลวกแบบเดียวกะสุกแล้วแล้วก็มาพักไว้แล้วก็มาปรุง
อืม
สุดยอดเลยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวขอตัว FC เนาะเดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวแล้วนะคะทุกคนมากินอ่าง FC จังหน่อยให้ FC แบบน้ำลายเหยนำเนาะพี่จอยเนาะ
แม่น
ก็เดี๋ยวจะขอตัว FC นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยรอติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีเมนูอย่างมานำเสนอ FC ก็รอติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว นี่ให้คุณยายชิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเพื่อความยืนยัน
มันแซ่บ
ลาบปลาของมาคุณยายอีบอ
มันแซ่บแล้วล่ะสูตรอัน ผู้ไทเฮาเฮ็ดพื้นบ้านเฮามันมีข่าวเพราะมันมีข่าอ่อนพร้อมเวลาเฮายำเข้าไปก็หอมหินๆเฮากัน อืมอืม อืมอืมมันแซ่บเลยถ้าเฮายำเข้าไปมันสิหอมข่าอ่อน อืม หอมแซ่บ สูตรนี้นะพอดีเลย
พอดีเลยบ่ยาย
สูตรนี้นะ
สมัยยายก็ทำแบบนี้เหมือนกันบ่
ทำแบบนี้แล้ว ทำแบบนี้แล้ว อืมอืม อืมครับ
ยอดเลยก็
สุดยอดแล้วลาบปลาน่ะ คนอื่นนั่นย่านอันเอเคยเอ็นอันนี้ ซอยข่าอ่อนใส่น้ำ หอมแดงซอยเสื้อน้ำเอากินเข้าไปกะ แซ่บนัวเข้าไปหอมหินเข้าไป